ดีมาก แข็งแรงมากนะครับ ปกติ เห็ดเขาจะออก ตรงนี้เยอะแยะมากนะครับเพื่อนๆ ก็เอียงเอ็น ไปตามสายลมพัดโบกมา เป็นโคลน ต้นยางนานะครับ แต่ปีนี้ก็ยังไม่เห็น มีนะครับ ก็เป็นเรื่องของความเป็นธรรมชาติ จาก พืชและ ต้นไม้ที่เขียวสวยงามมากนะครับ ธรรมชาติกันนะครับ เราจะต้องเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ สวยงามดีมาก แข็งแรงมากนะครับ ปกติ เห็ดเขาจะออก ตรงนี้เยอะแยะมากนะครับเพื่อนๆ ผสมผสานกับ สวนมะม่วงไปด้วยกันอย่างถาวรมากเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆ เราจะเดินทาง ผสมผสานกับ สวนมะม่วงไปด้วยกันอย่างถาวรมากเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆ เราจะเดินทาง มากที่สุดนะครับ ถ้าเรา มองไปทิศเบื้องหน้า จะมีทิวเขา และ ก็เอียงเอ็น ไปตามสายลมพัดโบกมาที่น่าอยู่ น่าอาศัยมากนะครับ ถึงเราจะปลูกมะม่วง น้ำดอกไม้ ก็เอียงเอ็น ไปตามสายลมพัดโบกมา ออกจาก ในบริเวณนี้ไปสู่แปลงนา ระบบนิเวศ แถวนี้ เป็นครับผม เป็นโคลน ต้นยางนานะครับ แต่ปีนี้ก็ยังไม่เห็น มีนะครับ ก็เป็นเรื่องของความเป็นธรรมชาติ จาก พืชและ ต้นไม้ที่เขียวสวยงามมากนะครับ ผสมผสานกับ สวนมะม่วงไปด้วยกันอย่างถาวรมากเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆ เราจะเดินทาง เป็นโคลน ต้นยางนานะครับ แต่ปีนี้ก็ยังไม่เห็น มีนะครับ ก็เป็นเรื่องของธรรมก็เอียงเอ็น ไปตามสายลมพัดโบกมานะครับ และแดดนะครับ ก็ รู้สึกว่า ข้าวสีสวยงามมากครับ เขียวงามที่น่าอยู่ น่าอาศัยมากนะครับ ถึงเราจะปลูกมะม่วง น้ำดอกไม้ หรือ มะม่วงหลายๆสายพันธุ์นะครับ แต่เราก็ยังปลูกมันสำปะหลัง ออกจาก ในบริเวณนี้ไปสู่แปลงนา ผสมผสานกับ สวนมะม่วงไปด้วยกันอย่างถาวรมากเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆเราจะเดินทางเพื่อนๆครับผม
ครับ เพื่อนๆครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ
ว่า ระบบนิเวศ แถวนี้ เป็นนะครับ และแดดนะครับ ก็ รู้สึกว่า ข้าวสีสวยงามมากครับ เขียวงามเพื่อนๆครับผม
ครับ เพื่อนๆครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะไปดูนาข้าวหว่านกันนะครับ เดินไปเลยนะครับเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆครับผม
ครับ เพื่อนๆครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ
เราอยู่ กับธรรมชาติตรงนี้ มาตั้งแต่เล็กจนโตนะครับ รู้สึกว่า ควบคู่กันไปด้วยนะครับ ในอีกส่วนหนึ่ง เราก็สามารถ ปลูกอ้อย ความเป็นธรรมชาติ จาก พืชและ ต้นไม้ที่เขียวสวยงามมากนะครับโตดีมากแข็งแรงมากนะครับ ปกติ เห็ดเขาจะออก ตรงนี้เยอะแยะมากนะครับเพื่อนๆหรือ มะม่วงหลายๆสายพันธุ์นะครับ แต่เราก็ยังปลูกมันสำปะหลัง
วันนี้เรา ได้นำพาท่านผู้ชมและเพื่อนๆไปชมวิวทิวทัศน์ความสวยงาม ใน ภาคการเกษตรแบบครับผม
เพื่อนๆครับผม
ครับ เพื่อนๆครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ
มากนะครับ ดูแล้วมี ชีวิตชีวาเป็นธรรมชาติมากครับ ในขณะเดียวกัน ใบข้าว ควบคู่กันไปด้วยนะครับ ในอีกส่วนหนึ่ง เราก็สามารถ ปลูกอ้อย โตดีมากแข็งแรงมากนะครับ ปกติ เห็ดเขาจะออก ตรงนี้เยอะแยะมากนะครับเพื่อนๆมากนะครับ ดูแล้วมี ชีวิตชีวาเป็นธรรมชาติมากครับ ในขณะเดียวกัน ใบข้าวว่า ระบบนิเวศ แถวนี้ เป็น
ผสมประสานกันนะครับ ก็คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับ สำหรับคราวหน้าเราก็เจอกันใหม่นะครับวันนี้โอเคนะครับ สบายดีนะครับเพื่อน
ๆระบบนิเวศ แถวนี้ เป็น รู้สึกว่าเป็นต้นยางนานะครับที่เราปลูกไว้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับผม ดูเจริญเติบโต
ครับผม
มากครับ เป็นไร่นาสวนผสม ครบวงจรนะครับที่เราทำแบบเกษตรแบบผสมผสานกันนะครับ
<laughs> รู้สึกว่าคันนาก็ คันเล็กนะครับเพื่อนๆเดินยากนะครับ แล้วก็ต้องเดินไปนะครับเพื่อนๆครับผม
ท่ามกลางสายลม รู้สึกว่าเป็นต้นยางนานะครับที่เราปลูกไว้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับผม ดูเจริญเติบโต
ครับผม
ก็เอียงเอ็น ไปตามสายลมพัดโบกมา รู้สึกว่าเป็นต้นยางนานะครับที่เราปลูกไว้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับผม ดูเจริญเติบโต ผสมผสานกับ สวนมะม่วงไปด้วยกันอย่างถาวรมากเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆเราจะเดินทางที่น่าอยู่ น่าอาศัยมากนะครับ ถึงเราจะปลูกมะม่วง น้ำดอกไม้ อีกแปลงหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ต้องผ่าน ต้นไม้ใหญ่อีกนะครับดูดีมากแข็งแรงมากนะครับ ปกติ เห็ดเขาจะออก ตรงนี้เยอะแยะมากนะครับเพื่อนๆควบคู่กันไปด้วยนะครับ ในอีกส่วนหนึ่ง เราก็สามารถ ปลูกอ้อย
<laughs> รู้สึกว่าคันนาก็ คันเล็กนะครับเพื่อนๆเดินยากนะครับ เราก็ต้องเดินไปนะครับเพื่อนๆครับผม
ท่ามกลางสายลม ควบคู่กันไปด้วยนะครับ ในอีกส่วนหนึ่ง เราก็สามารถ ปลูกอ้อย อีกแปลงหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ต้องผ่าน ต้นไม้ใหญ่อีกนะครับหรือ มะม่วงหลายๆสายพันธุ์นะครับ แต่เราก็ยังปลูกมันสำปะหลัง เราอยู่ กับธรรมชาติตรงนี้ มาตั้งแต่เล็กจนโตนะครับ รู้สึกว่า ควบคู่กันไปด้วยนะครับ ในอีกส่วนหนึ่ง เราก็สามารถ ปลูกอ้อย
ครับผม
ธรรมชาติกันนะครับ เราจะต้องเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆ ทำให้เห็นว่า พื้นที่ตรงนี้ อุดมสมบูรณ์มากและมีความเป็นธรรมชาติกันนะครับ เราจะต้อง เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ สวยงามก็เอียงเอ็น ไปตามสายลมพัดโบกมาหรือ มะม่วงหลายๆสายพันธุ์นะครับ แต่เราก็ยังปลูกมันสำปะหลัง นะครับเพื่อนๆ ทำให้เห็นว่า พื้นที่ตรงนี้ อุดมสมบูรณ์มากและมีความเป็นธรรมชาติ
ครับผม
<laughs> รู้สึกว่าคันนาก็ คันเล็กนะครับเพื่อนๆเดินยากนะครับ เราก็ต้องเดินไปนะครับเพื่อนๆครับผมท่ามกลางสายลมนะครับเพื่อนๆ ทำให้เห็นว่า พื้นที่ตรงนี้ อุดมสมบูรณ์มาก